สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับเซลเล็กวันนี้นะครับมานำเสนอในสิ่งดีๆกับรถ ห้า ที่นั่งมาในค่ายของ Honda CRV สองจุดศูนย์ อี ขับ สี่ โฟร์ wheel drive นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้ากันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างกับเจ้า CRV คันนี้ สภาพสีดำนะฮะตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นโฉมสีดำนะครับเฉดสวยงามครับไฟหน้าเป็นไฮโดรเจน มีไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับผม กระจังหน้าตัดด้วยโครเมียมสองชั้น part หน้านะครับ ชายสเกิร์ต เป็นสีเทานะครับดูโฉบเฉี่ยวนะครับดูสไตล์ของ CRV คันนี้พร้อมล้อล้อยางอลอยนะครับผมสภาพเดิมๆจากโรงงานนี่นะครับ รับรองสวยๆโดนๆ หูกระจกก็มาในเฉดเดียวเสียวสีเดียวกับตัวรถนะครับวันนี้นะฮะเป็นสีดำแล้วก็มีไฟเลี้ยวด้านข้าง เป็นระบบ keyless นะครับการเปิดหรือล็อกนะครับแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับเดี๋ยวเรามาดูคอนโซลด้านหน้านะครับภายในจะเป็นสีเบจสีครีมนั่นเองนะครับผมสีครีมนะฮะนี่นะครับภายในสวยๆกริบๆเลยนะครับผมสภาพเป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับนี่นะฮะ สวยๆสภาพเดิมๆที่คุณลูกค้ามองหา รถห้าที่นั่งนะครับผมต้องเจ้า CRV คันนี้เรามาดูคอนโซลหลังกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างภายในมีแอร์โซนกลางนะครับให้กับคุณลูกค้า ดูเลยนะครับผมสวยๆสภาพเดิมๆเบาะ ในสภาพที่ค่อนข้างจะได้ถึง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อันนี้ยังยังไม่เก็บมีการเก็บรายละเอียดของงานนะครับผมก็แค่ให้ดูเป็น guideline นะครับมีริ้วรอยตามสภาพนะครับผมนี่นะฮะ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ เบาะภายในครีมสวยงามมากด้านล่างก็จะเป็น ยางสแปร์โอ้โหนี่ยางสแปร์นี่แทบจะไม่แตะพื้นเลยนะครับอุปกรณ์ต่างๆครบครันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกการถอดล้อต่างๆก็อยู่ในคอนโซลด้านหลังนี่นะครับ เป็นเจ้า CRV ปี สองพันสิบหก มาในรุ่นของ สองจุดสี่ อี โฟร์ wheel drive นะครับผมขับสี่นะครับคันนี้สภาพสวยๆสภาพนางฟ้าเราเราพามาชมรอบคันกันนะครับว่าสภาพของเจ้าน้อง CRV คันนี้เป็นอย่างไรบ้างนี่นะครับสภาพสวยๆสภาพเดิมๆยังไม่มีการเก็บรายละเอียดของตัวถังสีใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพเดิมจากลูกค้าเลยนะครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับทั้งสี่บานนะครับด้านนี้นะครับผมเป็นระบบปิดเปิดกระจกพับนะครับผมรวมไปถึงนะครับผม นี่นะฮะเป็นระบบ Push Start พวงมาลัย multifunction นะครับ หน้าจอ Android นะครับผมจากโรงงานระบบเกียร์ออโต้ด้านหลังนี่ครับเดี๋ยวเราไปดูโฉมด้านหน้ากันนะครับผมว่าสภาพห้องเครื่องด้านหน้าเป็นอย่างไรบ้างนะครับกับเจ้า Honda CRV สองจุดศูนย์ อี ปี สองพันสิบหก เดี๋ยวเรามาดูกันครับด้านหน้าเป็นไงบ้าง สภาพสวยๆ สภาพนางฟ้า อันนี้ยังไม่มีการเก็บรายละเอียดของงานนะครับผม ยังไม่ต้องมีการเก็บรายละเอียด หัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีถอดนะครับ สภาพเดิมๆ สภาพสวยๆ คาน แอล อาร์ ต่างๆ นี่ยังไม่มีการเก็บรายละเอียดนะฮะ คานซ้ายคานขวาโดยรอบปกตินะครับผม รวมไปถึงหัวน็อตสไลด์ต่างๆนะครับ น็อตเดิมนะครับ เฉดเดิม สีเดิมนะครับ สภาพสวยๆ ไม่มีเยิ้มไม่มีย้อยนะครับ ไม่มีแต่งนะครับผมกับเจ้า ซี อาร์ วี คันนี้นะครับ รับรองลูกค้าได้ไปจะบอกว่าว้าวมากๆเลยกับเจ้า Honda CRV สองจุดศูนย์ อี ปี สองพันสิบหก ราคาเล้าๆโดนๆ ต้องเจ้า ซี อาร์ วี คันนี้ เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถกับเราเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรดี รถดี ต้อง ซี อาร์ วี คันนี้ครับ สวัสดีครับ